ขอเจริญสุขแด่ญาติโยมทุกท่าน <coughs> เอาวันนี้วันพระขึ้นแต่ค่ำเดือนสอง หรือว่าเดือนยี่ ถ้าเดือนยี่สำหรับคนที่โบราณโบราณหน่อยนะ เขาจะรู้กันถ้าคน รุ่นใหม่นี่ไม่รู้หรอก นะเดือนยี่มันคืออะไรเขาไม่รู้หรอกเดือนอ้าเดือนยี่เขาไม่รู้หรอก <coughs> รู้สำหรับคนโบราณเขานับกัน พอวันนี้ <coughs> ญาติโยมได้ นำพระป่า มาทอดเพื่อบำเพ็ญกุศล แล้วก็ เอาอัฐิหรือว่า รูปผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เอามาพิจารณาบังสกุล แล้วก็เพื่ออุทิศส่วนกุศล แล้วก็ได้สร้างบุญสร้างกุศล สร้างพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เพื่ออุทิศ บุญกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไป อันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่น้อย <coughs> โยมทำบุญไปแสนนี่คนชาวนานี่ไม่ใช่น้อยนะโยม เดี๋ยวเงินสมัยนี้นี่ มันทั่วถึงกันหมดหายากเงินหายาก เมื่อเช้ามาโทรไปโน่นแหละ น่าจะเป็นระยองหรือเปล่า เหมือนการค้าขายไม่ค่อยดีเศรษฐกิจไม่ค่อยดี สู้ที่แล้วไม่ได้เพราะว่างั้นนะ มันทั่วถึงกัน <coughs> แต่น้ำเนี่ยเยอะน้ำท่วมเยอะ แต่เงินไม่ค่อยมี <laughs> มันคนละเรื่องกันนะโยมนะ <coughs> เออวันนี้ที่ญาติโยมได้ได้กล่าวถึงเรื่อง คนดูแลต้นไม้ มาดูแลต้นไม้จะมาปลูกต้นไม้ไว้สองปีแล้วต้นไม้เล็กๆ <coughs> ตั้งแต่ประมาณแปดสิบเซนเมตรหนึ่ง แล้วก็ถึงสองเมตร ปีที่แล้วนี้ปลูก อย่างสูงก็สองเมตร เพื่อให้มันพ้นเก้งกวางนะ ให้โยมมอบหมายโยมเขาดูคอยรดน้ำไว้ถ้าเราปลูกแล้วถ้าทิ้งไว้เนี่ยจะไม่ได้ต้นไม้ <coughs> สองปีนี่ประมาณสองร้อย นะประมาณสองร้อยต้น ถ้าเป็นทั้งหมดก็ก็ถือว่าไม่ใช่น้อยทีเดียว นะมันทำให้ในบริเวณวัดเนี่ยร่มรื่นขึ้น เราจะเห็นเลยว่าตอนนี้ต้นไม้มันตายเยอะลงเล่งลงเล่งไปหมดแล้ว นะตอนที่ไม่มีเก้งกวางแล้วต้นไม้มันเยอะแล้วก็อย่างหนึ่ง แล้ง แต่แล้งก็ต้นไม้ธรรมชาติต้นไม้ใหญ่ๆยังตาย นะต้นไม้ใหญ่ๆยังตายไอ้ต้นเล็กที่เราก็ต้องดูแลกันไปก่อน แล้วต้นไม้ที่ปลูกไว้เขาเรียกว่าบอนน่ะบอนประมาณ ผ่าศูนย์กลางสามนิ้ว ได้อาศัยแรงศรัทธาจากญาติโยม รุ่นนั้นหลาย สองแสนสามแสนมั้ง ปลูกสองร้อยสามร้อยต้นแหละ ต้นละสามร้อยบ้างสี่ร้อยบ้าง แต่นั่นเป็นเยอะแต่ก็มีตายบ้างเหมือนกัน อันนี้ที่ปลูกไว้รุ่นสองสอง ร้อยกว่าต้นสองร้อยกว่าต้นเนี่ย ก็มีตายบ้างเหมือนกันเดี๋ยวซ่อมเอาซ่อมตอนนี้เดี๋ยวรถไม่ไหว นะเดี๋ยวรถไม่ไหว มาเตรียมต้นไม้ไว้แล้วนะระดับสามเมตรก็มี นะให้มันพ้นเก้งกวางกินยอดไม่ได้อะนะเพาะให้แม่ชีเขาเพาะไว้ คนที่เพาะก็ดูแลเอาใจใส่ ในเรื่องการเพาะ เราพยายามหาต้นไม้ที่ เกี่ยวกับว่านกเอยสัตว์เอยกินได้ นะแล้วก็ได้ร่มด้วย แต่สมอพิเภก ต้น ต้นงิ้วแดงดอกมันร่วงมาคนก็กินได้นะ แต่ส่วนมากจะไม่ทันหรอก ปีที่แล้วที่มันไม่มีดอก มันก็เลยไม่มีพันธุ์ที่จะเพาะ นะไม่มีพันธุ์ที่จะเพาะ แล้วก็ต้นพุทราปลูกให้เก้กวางมากิน ต้นกลาง เนี่ยต้นกลางให้นกกินได้สัตว์กินได้ ใจอาชาลิโคตเพิ่งจะเพาะเมื่อวานถึงบอกได้ประมาณสักหกสิบต้นแล้วล่ะ หายากอะไทรอาชาลิโคตเนี่ย เออลูกมันสวยเหมือนกันเลยลูกใหญ่พอควร พอสมควรพอๆกับไอ้ต้นต้นกลาง <coughs> ทีนี้มาพูดถึงคนที่ล่วงลับไปนี่ นี่คน รูปขวามือสุดก็ผู้ใหญ่เฟือง แล้วรูปกลางนั้นพัทยา แล้วก็พ่อแม่โยมเฉลียวแหละโยมเฉลียวโยมประเทืองเนี่ย แล้วก็มาท้ายสุดที่ลูกสาว โยมมนละ โยมมนก็โยมเฉลียว ที่ล่วงลับไปคนนี้รู้สึกว่าเอาใจใส่ดูแล คือเขาเขาป่วยตั้งแต่เล็กอะนะเกี่ยวกับเรื่องตกหลอดตกตกคอเนี่ย อายุจริงไม่ยืนแต่ก็ตอนที่มีชีวิตที่ ดูแลเอาใจใส่พ่อแม่ดี ในเรื่อง ต่างๆเรียกว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของพ่อแม่ นะเป็นที่พึ่งของพ่อแม่ได้ ก็เรียกว่านะเขามีบุญมาน้อย แต่เขาก็สะสมของใหม่นี่ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน <coughs> พูดถึงผู้ใหญ่เฟืองเนี่ยตอนที่อาตมามาใหม่ๆยังไม่ได้บวชก็ตามบวชแล้วก็ตาม เพราะจะเป็นทายกอยู่ที่นี่ หลายๆท่านด้วยกันทายกรุ่นรุ่นนั้น แกบอกว่าตอนที่สร้างพระยืนเนี่ย พระล่วงโรจนฤทธิ์เนี่ย นี่ถ้าอาตมาไม่พูดโยมก็อาจจะลืมๆกันไปแล้ว นะแกชักชวน เอ่อดำริที่จะสร้างพระยืน นะพระพุทธไอ้ที่ ที่พระยืนที่พระร่วงโรจนฤทธิ์หรือไปเอาแบบอย่างที่นครปฐมอะ ที่หน้าพระปฐมเจดีย์ องค์นั้นน่าจะเป็นพระเก่าแล้วเขาเอาไปประดิษฐานไว้ที่นั่น สมัยรอสี่หรือไงก็ไม่ทราบ นะถ้าอยากจะรู้ต้องดู search ตำเน็ตดู นะว่าเขาเอาไปจากไหนเอาไปประดิษฐานที่ตรงนั้น อันนี้วิธีที่จะ <coughs> เอามาทำ เขาเขาทำยังไงรู้ไหมเขาห่วงหน้าของหลวงเนี่ย เนี่ยคราวนี้ก็เขาคงจะให้ ให้ให้เงินกับคนที่เฝ้าแหละ ไปวัดสัดส่วนหมดเลยทุกสัดส่วนขององค์พระนะ นะแต่ว่าวัดต้องช่วงคนไม่อยู่นะ ไปวัดสัดส่วนมาแล้วมาปั้นเนี่ยพระปั้นนะโยม หลวงพ่อพลอยเป็นผู้ปั้น ปั้นได้ได้สวยได้งดงามมากเลย เออใครไปดูนึกว่าใครไปเห็นก็นึกว่าเห็นจีวรข้างๆเนี่ยไปจีบข้างๆอ่ะนึกว่าทองเหลืองไม่ใช่ละปูนเลยแหละ นะปั้นได้สวย เป็นพระที่สวย นี่คือริเริ่มนะริเริ่มคนที่ริเริ่มในการที่จะ ก่อสร้างพระยืนหรือว่าพระร่วงโรจนฤทธิ์ที่เรารู้จักกัน <coughs> แต่ว่าสร้างก็ยังไม่เสร็จดีก็ มีหลายท่านมาต่อ เติม มาทำให้มันสมบูรณ์แบบอยู่ทุกวันนี้ แต่จนใส่กระจก นั่นก็มีโยมยายปิ่นนะ ยายปิ่นแล้วก็ลูกบุญธรรม <coughs> ที่จะมาที่มาสร้างสร้างเป็นเจดีย์ข้างบนบรรจุพระธาตุไว้ข้างบน พระเครื่องก็หลายปีอยู่ข้างบนแล้ว <laughs> ขึ้นไปยากไปอยู่ ใครจะไปเอาพระเครื่องก็ยาก เออมันขึ้นยาก สูงพอควรเลย เนี่ย คือสิ่งเหล่านี้มันมีคนริเริ่ม แล้วก็สร้าง ริเริ่มอย่างเดียวถ้าไม่สร้างมันก็ไม่ลงมือสร้างก็ไม่สำเร็จ นะไม่สำเร็จ เหมือนกับที่พวกเราทั้งหลายเนี่ยริเริ่มที่จะทำอะไร นะถ้าเราไม่ทำลงมือทำมันก็ไม่สำเร็จ ถ้าริเริ่มแล้วดำริไว้แล้วนะ เราทำจนสำเร็จเนี่ยถือว่าได้ชัยชนะ <coughs> ได้ชัยชนะอย่างไร ก็เมื่อเราปรารถนามนุษย์สมบัติเทวโลกสมบัติพระนิพพานสมบัติเนี่ย ดำริ ที่มุ่งตรงไปสู่ นะสถานที่ นะอันบรมสุข เนี่ยเราริเริ่มเราก็ทำเริ่มทำ กุศลต่างๆสร้างกุศลต่างๆจะเป็นบุญกุศลอะไรก็ตาม นะที่มันเป็นกุศลทำด้วยความชอบธรรม ด้วยสุจริต นะด้วยความที่บุญกุศลจะได้มาด้วยความสะอาด บริสุทธิ์เรียกเขาเรียกว่าฐานที่บริสุทธิ์ อานิสงส์มันจะมีมากแม้จะอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่หมู่ญาติ แม้แต่จะทำให้ตัวเองก็ทำให้มีอาพลานิสงส์มากมาย มหาศาลหาประมาณไม่ได้ นะหาประมาณไม่ได้ สิ่งเหล่านี้เป็นของที่ทำได้ยาก นะถ้ายากอะถ้าไม่ยากแล้วคนก็ทำกันทุกวันแล้วเนี่ย <laughs> ทำบุญทำกุศลแล้วก็ทำกันทุกวันแล้วถ้ามันไม่ยากอะถ้าผลไม้เนี่ย มันหาง่ายกว่านะโยม แต่เรื่องบุญเรื่องกุศลเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันเพราะว่าก็ต้องอาศัย นะบุญอันนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรปัจจัย นะคือสตังค์เราพูดกันง่ายๆว่าสตังค์ แม้แต่สิ่งอื่นๆอย่างเช่นว่าบางอย่าง ต้อง <coughs> เอาสตังค์นี่ไปซื้อ นะไปแลกมันมาอย่างเช่นว่า ยกตัวอย่างนะ หินแกรนิตเนี่ยเราต้องไปซื้อ ใช่ไหมเออ อันนี้ยกตัวอย่างก็มาจากอันนี้ทางนั้นเหมือนกัน อย่างเช่นว่าไฟโคมที่จะประดับรอบๆพระ เอ่อ เอ่อบริเวณ อาคารที่จะสร้างที่สร้างกำลังสร้างพระพุทธเจ้าห้าพระองค์อะ ตามแบบที่เราเห็น เอ่อในรูปที่เรางานกฐินแล้ว จะซื้อมาแล้วล่ะแต่เหลือจะว่า รอให้พระข้างบนก็เสร็จเขารื้อร่างร้านเสร็จ แล้วก็ปู หินแกรนิตรอบๆแต่ที่บริเวณที่เราจะเดินได้ ส่วนมากก็จะมีชั้นชั้นสองเนี่ยที่เดินรอบได้ แต่ชั้นสามก็มีลานข้างหน้าหน่อยเลย ข้างหลังก็จะเป็น ไอ้ที่ตั้งขององค์ องค์พระเนี่ยเรียกว่ายกยกฐานขึ้นมานะยกฐานก็แทนที่จะอยู่อย่างนี้ มันก็มองไม่เห็นก็ยกฐานขึ้นมา ทั้งหมดก็จะตรงที่พระตั้งนะก็ จากชั้นสามไปประมาณสามเมตร และสามเมตร ยกฐานขึ้นไป ขึ้นไปนั่นเมตรครึ่ง แล้วก็ฐานของพระที่จะ เอ่อสร้างจะเป็นเมตรครึ่งก็เป็นสามเมตร ก็เพื่อให้มันเอ่อ เราอยู่ข้างล่างพอเราอยู่ข้างล่างนะของที่อยู่ข้างบนเนี่ยเราจะมองไม่เห็นจะเห็นก็แค่หน้าอกเท่านั้นแหละ นะเห็นหน้าอกถ้าถ้าตั้งกับพื้นอย่างเงี้ย เนี่ย เลยเขาก็เลยเลยออกแบบคิดขึ้นมาว่าเออเราต้องยกให้สูงขึ้น นะคำนวณให้สูงขึ้นก็เหมือนต่อเติมจากอาคารเดิมอะนะสามชั้นแหละ ต่อเติมขึ้นมา อันนี้ก็ตอนนี้ จะมาเห็นหลายวันแล้วล่ะเขาทาสีรองพื้นไปได้สามองค์แล้ว เหลืออีกสององค์ องค์ใหญ่ กับองค์ที่สองแถบขวามือด้านใต้ นะทิศใต้ก็ จะเสร็จสมบูรณ์ก็เราประมาณ เดือนเมษา นะถ้าสัญญาจริงๆอ่ะมันหมดตั้งแต่วันที่หนึ่ง มกรานี่แหละนะแต่ด้วยเหตุที่ว่าขึ้นข้างบนมันสูง และอย่างหนึ่งก็ฝนมันตกแล้วมันทำยาก นะฝนมันตกแล้วลมก็แรงด้วยนะลมเนี่ยเวลาลมแรงก็โอ้เอาเอาเรื่องนะมัน ทำอะไรมันไม่สะดวกหรอก นะมันไม่สะดวก ที่จะทำง่ายๆแบบพื้นข้างล่างเนี่ย มันต้องระวังตัวเองต้อง save ตัวเองให้มาก เนี่ยอันนี้อุปสรรค แต่ของดีมันก็ต้องยากหน่อยนะโยม นะเหมือนที่ญาติโยมได้มาสร้างบุญสร้างกุศลในวันเนี้ย ของมันดีก็ต้องยากหน่อยนะกว่าจะรวบรวมมา กว่าที่จะเอ่อทำให้มันสำเร็จลุล่วงสมบูรณ์คราวนี้พอสำเร็จแล้วโยมก็สบายใจได้แล้วนะ ทำของเราได้ทำขั้นนี้ ทำแบบนี้ที่เราดำริขึ้นมาให้มันเป็นบุญกุศลให้แก่ตัวเองแล้วก็ผู้อื่น นี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จที่จึงเรียกว่าชัยชนะ นะการที่เราดำริ ตั้งใจไว้ เนี่ยได้สำเร็จไปแล้ว เป็นขั้นขั้นเป็นขั้นขั้น นะสิ่งใดที่เราตั้งใจไว้เนี่ยมันยังคาใจอยู่เนี่ยมันยังไม่สำเร็จ นะมันยังไม่สำเร็จ แต่ก็ตั้งความปรารถนาว่า ถ้าเราเนี่ยจนกว่าเราจะเข้านิพพานหรือเราจะละสังขาร ละอัตภาพ โลกนี้ไปสู่ปรโลกเนี่ย ถ้าเรามีชีวิตที่เราจะต้องสร้างมันก็ต้องสร้าง เท่าที่เราทำได้จนวาระสุดท้าย นะ จนวาระสุดท้ายเราก็ต้องทำ แต่ถ้าเรามีชีวิตอยู่เนี่ยเราไม่ได้สร้างกุศลอันนี้ไว้เหมือน เราไม่ได้สร้างที่พึ่ง ทางใจของเราไว้ไม่ได้เผื่อ นะไม่ได้เผื่อเหมือนคนทำไร่ทำนานะ สมัยก่อนเนี่ยเขาทำนาเอาข้าวไว้กิน ถ้าไม่ทำจะเอาข้าวที่ไหนมาเผื่อไว้กินข้างหน้าไม่ได้ ทำแล้วมันได้ผลผลิตแล้วต้องทำต้องเอาเผื่อไว้ เผื่อไว้กินเกิดฝนแรงน้ำท่วม ก็ต้องเผื่อไว้อีกนะจะเอาพอดีเลยไม่ได้มันขาดแต่ถ้าขาดแล้วเดี๋ยวมันเดือดร้อน แต่แต่ถ้ามันเหลือไว้ไม่เป็นไรเมื่อบุญกุศลของเราเนี่ย ไม่ต้องไปกลัวมันเหลือ ไม่ต้องไปกลัวว่ามันมาก แต่คนที่รวยบุญน่ะ เราถือว่าเป็นคนที่มีความสุขมากๆเลย จะปรารถนาสิ่งใดก็ได้ทุกอย่าง นะคำว่าปรารถนาสิ่งใดมันจะ สำหรับใช้สำหรับคนที่มีบุญ แต่คนไม่มีบุญปรารถนาก็จริง เขาถามทุกคนเนี่ยนั่งๆกันอยู่เนี่ย ทุกคนมีความปรารถนากันแล้วเท่านั้นแหละไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของต่างๆกันแล้วก็แล้วแต่ แต่มันจะสำเร็จอยู่ก็ขาดเรื่องตรงนี้แหละ วัตถุที่จะเป็นบุญเป็นกุศลของเรา นะที่จะเป็นบุญเป็นกุศลของเราที่จะให้เราเนี่ย มีความ สบายกายสบายใจมีความสดชื่นมีความเอิบอิ่ม ในกองทานของเราก็ดีในการสร้างกุศลก็ดี อันนี้ถ้ามันเสร็จแล้วมันถือว่าอิ่มอ่ะเป็นคนที่อิ่มอิ่มแล้วเดี๋ยวก็ต้องทำต่อ แต่สำคัญที่ยังไม่เสร็จเนี่ยมันยังไม่หายอิ่ม ยังไม่หายหิวอะนะ มันยังไม่หายหิวคนต้องการบุญที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยยังหิวอยู่ เนี่ยเหมือนคนที่ขาดแคลนละ นะขาดแคลนเรื่องอาหารขาดแคลนเรื่องทรัพย์สินเนี่ยก็ขาดแคลน แต่คนที่มีบริบูรณ์แล้วเผื่อแผ่คนอื่นได้เนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่สมบูรณ์มาก นะเป็นคนที่สมบูรณ์ร่างกายที่สมบูรณ์สุขภาพจิตใจก็สมบูรณ์ทรัพย์สินก็สมบูรณ์ อันนี้แล้วจะ ไปหาความเดือดร้อนที่ไหนได้ มีทุกข์มันก็มีบ้าง แต่อย่างยกตัวอย่างนะโยม <coughs> คนไม่ป่วยไม่ไข้เลย นะโยมพอป่วยเนี่ยอุ้ยทนไม่ได้ ไม่เหมือนกับคนที่ป่วย เป็นประจำประจำเนี่ยมันมีภูมิต้านทานนะโยม <laughs> มีภูมิต้านทานมันปวดมึงเมื่อยเดี๋ยวมันก็เป็นประจำอยู่อะ เออมันก็เลยกลายเป็นชินไปอะเหมือนกับเรานั่งกรรมฐานเนี่ย ไอ้คนไม่เคยนั่งเนี่ยโอ้ยปวดก็ทนไม่ได้แต่คนที่เคยนั่งบ้างแล้วเนี่ยเขาก็ทนพอทนได้ ทนจะข้ามได้ก็เรียกว่าจิตใจที่มันเหนือเวทนาได้ คำว่าจิตใจที่เหนือเวทนาได้เนี่ย มันไม่ใช่ทำกันง่ายๆนะ มันต้องเข้มแข็งต้องเด็ดเดี่ยว นะต้องเด็ดเดี่ยว คือ ถ้าไม่เด็ดเดี่ยวเนี่ยมันอารมณ์มันไม่ข้าม นะอารมณ์มันไม่ข้าม อย่างการเดี๋ยวสมมติอะ กำแพงเนี่ย เราไปจะมาติดเนี่ยก็เหมือนการกายเวทนาที่ไปเกิดขึ้นกับกายกับใจของเราเนี่ย ถ้าเราไม่ข้ามมันก็เหมือนติดกำแพงกันแหละ ทำไงที่เราจะให้มันทะลุไปฝั่งโน้นได้ นะถ้าอารมณ์กรรมฐานก็บอกว่าทำไมให้มันข้ามเวทนานี้ได้ถ้าข้ามเวทนาก็เหมือนเราข้ามกำแพงได้ ข้างในเราก็รู้ได้ข้างนอกเราก็รู้ได้ เออรู้ได้เห็นได้ทั้งข้างนอกและข้างใน นะในเรื่องกรรมฐาน นะเห็นได้ทั้งข้างนอกและข้างในและข้างในเนี่ยในร่างกายของเราเนี่ย หนังที่หุ้มอยู่เนี่ยมันเหมือนตัวอวิชชาที่เราจะไม่เห็นกายเห็นใจของเราได้ โดยถ่องแท้นะ มันเหมือนก็ได้หนังก็แหละฝาผนังก็แหละ เออถ้าหากว่าจิตเรามีสมาธิวิจัยที่เด็ดเดี่ยวเราก็สามารถที่จะมอง ร่างกายของเราเนี่ยข้างหน้าข้างหลังเบื้องบนเบื้องซ้ายเบื้องขวา เนี่ยเบื้องต่ำก็มองได้ฝ่าเท้าก็มองได้ นะมองได้หมด นี่เขาเรียกว่ามองแบบทะลุไง นะมองแบบทะลุเลย นะข้างหลังก็มองทะลุบนศีรษะก็มองขึ้นได้ ทุกส่วนของร่างกายเนี่ย เราสามารถที่จะมองได้ ได้ด้วยด้วยตาด้วยการหลับตาและลืมตา ใหม่ๆลืมตาไม่ได้อาจจะยังไม่เห็นต้อง หลับตาให้ชำนาญไปก่อน แล้วเข้าเป็นปฏิภาคนิมิตเขาเรียกว่าหลับตาเห็นลืมตาเห็น นะจะมองแบบไหนจะมองยังไง ขัดข้องตรงไหน ไม่เข้าใจตรงไหนที่รู้แต่ยังไม่เห็นแหละแล้วทำจนเห็นอยู่ได้แล้วเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จในเรื่องการศึกษาของพระพุทธศาสนาอย่างหนึ่ง นะเป็นผู้ที่ไม่คล่องไม่ขัดไม่ข้อง ไม่สงสัย ในเรื่อง พระพุทธธรรมพระสงฆ์ ไม่เรื่องไม่สงสัยในเรื่องศีลสมาธิปัญญา ไม่สงสัยในเรื่องของรูปและนาม ไม่สงสัยในทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค คือไม่สงสัย เพราะอะไร เพราะเราสามารถที่จะ แทงตลอด นะตาเราจะสามารถที่จะแทงตลอดโดยมากคนที่อยู่ มองไปข้างหน้าเนี่ย จะมองข้างหลังเนี่ยท้ายทอยเนี่ยมันไม่ใช่ของง่ายนะโยม ไม่ใช่ว่านึกเอานะถ้านึก เออนึกได้แต่มันไม่เห็นเลยถ้านึกได้เลยเห็นได้เลยด้วยการหลับตาลืมตาเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ประสบความสำเร็จเหมือนกับญาติโยมทั้งหลายที่ได้สร้างบุญสร้างกุศลเนี่ย นะได้สำเร็จลุล่วงไปได้ตอนหนึ่งแต่เราก็ยังต้องศึกษาสร้างบุญสร้างกุศลให้มันมาก โดยเรียกว่า ไม่ให้ตกต่ำได้อะนะ ไม่ให้ตกต่ำเนี่ยทำให้มันสูงขึ้น สูงที่สุดคือพระนิพพานทีเดียว นะคือพระนิพพานทีเดียวแม้แต่พระอริยเจ้าสมัยโบราณ จะเป็น โสดาสกนาคามี เนี่ยเขาก็สร้างบุญสร้างกุศล เนี่ยแบบนี้อนาถาเขาก็ไม่เคยเว้นเลยนะสร้างบุญสร้างกุศล นางวิสาขาก็ไม่สร้าง ไม่เว้นเลยเหมือนกัน เนี่ยพระเจ้าประสาทเอพระเศรษเอพระเจ้าพิมพิสารก็โสดาเหมือนกัน ก็ไม่เคยได้ละละเว้นเรื่องบุญเรื่องกุศล อุกหาเศรษฐี คือเป็นเศรษฐีมากมาย มหาศาลเลย ก็ไม่ไม่เคยได้ละเลยเขาเรียกว่าเขามันไม่อิ่มอ่ะ นะมันไม่อิ่มมันมีแต่ความเบิกบานอยู่ตลอดลมหายใจมันมีแต่ความสุขนะ มันมีแต่คำว่าบุญบุญบุญ นะ นะก็เรียกว่ามีความสุขทั้งลมหายใจเข้าออกจะยืนจะเดินตรงไหนก็มีความสุข เหมือนกับพวกเราทั้งหลายก็เหมือนกัน จะอยู่ในฐานะอะไร เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วจะเป็นเอ่อจะเป็นหญิงหรือชาย เนี่ยจะอยู่ตำบลใดอำเภอใดถ้าเรามีลมหายใจ แล้วยืนอยู่มีความสุข นะนั่นก็เรียกว่ามนุษย์ที่เกิดมาแล้วมีความสุข เนี่ยถ้าเกิดมาแล้วลมหายใจก็ยังเป็นทุกข์กายก็ยังเป็นทุกข์ อันนี้ก็เรียกว่ามันยังไม่สมบูรณ์นะ แต่กายก็กายมันมันป่วยมันไข้เนี่ยแต่อย่าให้ใจมันป่วย นะอย่าให้ใจมันป่วย เขาเรียกว่ากายจะส่วนหนึ่งใจก็ส่วนหนึ่ง เหมือนกับว่าที่เขาเขียนไว้หลวงพ่อก็ไปเอาตำรามาจากไหนก็ไม่รู้นะเราก็ไม่รู้ อยู่ตรงที่กองอำนวยการเขาบอกว่าเขียนไว้ แบบ เกาะซากหมาเน่าข้ามฝั่งวังวน โยมก็ถาม นี่มันหมายความว่าไง เกาะซากหมาเน่าอ่ะ ไอหมาเนี่ยมันเน่า นะก็เมื่อเราเนี่ยก็ถามโยมว่าโยมเนี่ยไม่ไม่สระผมไม่แปรงฟันไม่ลูบหน้าไม่อาบน้ำมันเน่าไหมมันเหม็นไหม ก็เมื่อร่างกายของเราเนี่ยมันต้องมีความเน่าเปื่อยมีความร่างกายที่ทรุดโทรมเป็นธรรมดา นะเราก็อาศัยร่างกายของเราด้วยแหละที่ชำระล้างบ้าง ถูบ้างขัดเกลาบ้าง นะให้เกิดความสะอาด แต่ไม่ใช่ว่าอาบน้ำอย่างเดียวรูปร่างเดียว สระผมอย่างเดียวเป็นความสะอาดอันนี้สะอาดทางกายทางใจเนี่ยมันเรื่องมันเรื่องต้องทำนะ บางคนสะอาดทางกายใจไม่สะอาดบางคนสะอาดทางกายทางใจ อันนี้เขาอย่างหนึ่งนะคนที่สะอาดทางกายทางใจก็เนี่ยที่เราสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ย ทำจิตใจให้ผ่องแผ้วแบบ ทำจิตใจให้ผ่องใส นะสร้างกุศลให้มากขึ้น นะนี่แหละคือลักษณะของการเกาะซากหมาเน่าข้ามฝั่งวังวน ข้ามฝั่งก็เหมือน อะไรความเว้นว่ายตายเกิดเนี่ยอย่าก็ใช่ว่าฝั่งวังวนแล้วก็แสดงว่าแม่น้ำหรือมหาสมุทรที่ยิ่งใหญ่ที่บุคคลข้ามได้ยาก นะข้ามได้ยากแต่คนที่มีความเพียรอยู่เท่านั้นแหละ มันก็บอกว่า สทาสารทิโอคังบุคคลจะข้ามโอคะโอคะแปลว่าห้วงน้ำใหญ่ นะห้วงน้ำใหญ่ ได้เพราะความเพียร นะเราพวกเรานี่ก็พยายามเพียรที่จะทำระลึกที่จะทำอยู่ นี่ก็คือเป็นความเพียรเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ นะของชีวิตของเราที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ไม่ได้ว่าเกิดมาแล้วเพื่อมากินแล้วก็วางลมหายใจ นะความ ปรารถนาของมนุษย์ทั่วไป แต่ทำให้ยิ่งกว่ามนุษย์ ทำให้ยิ่งกว่ามนุษย์ก็เทวดา นะเทวดาก็ยังมี เทวดายังมีพระอริยเจ้ากับเทวดาที่เป็นธรรมดาทั่วไป ยังไม่มีศักย์ใหญ่อย่างที่ว่าคนที่ยังไม่บรรลุธรรมขั้นใดขั้นหนึ่งเนี่ย ยังเรียกว่าเป็นเทวดาที่ ที่โดยทั่วไปโดยสามัญชน นะถ้าหากว่าเป็นพระอริยบุคคลตั้งแต่โสดาขึ้นไป ยันตกานาคามี นะอนาคามีเขาไม่ไปอยู่เมืองเทวดาเขาอยู่ในพรหมโลก นะสุทธาวาท่าเขาไปนิพพานที่นั่น แต่เขาไปอยู่นั่นน่ะ เขาลงเขาลงมาได้ลงมามนุษย์ได้ มาลงมาเทวดาชั้นใดชั้นหนึ่งเขาก็ได้เพราะไปอยู่ที่สูง นะแต่คนที่อยู่ต่ำจะขึ้นไปสูงเดี๋ยวเป็นยาก อย่างพวกเราเนี่ยเป็น เป็นมนุษย์เนี่ยก็ยังต่ำต่ำกว่า นะต่ำกว่าเทวดาเนี่ยเราจะไปเราก็ต้องสร้างกุศลเพื่อจะขึ้นทะยานขึ้นไปให้สูง นะ ขึ้นสู่ ที่สูงให้ได้สร้างกุศลเนี่ยไปให้สูง กายใจที่เราทำความดีไว้เนี่ยมันเป็นของสูง นะกายใจที่เราทำความดีสร้างสะสมซึ่งความดีอบรมซึ่งความดี ยอมรับคำของสัตบุรุษ ที่ว่าทำสิ่งใดแล้วมีความเจริญสิ่งใดที่มีความเสื่อมแล้วไปทำนั่นแหละเขาเรียกว่าคนมีความ ต้องการความสูง ต้องการพัฒนานะ ไม่เป็นคนที่ย่อหย่อนไม่เป็นคนที่ประมาท แต่สิ่งเราเนี้ยหาได้ยากในโลก นะคนบ้านเราเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนมีบุญนะมันมีเยอะ ถ้าคนบาปมันเยอะก็คนบุญก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะโยม เออ ถ้าคนบาปมันเยอะพวกเราเนี่ยก็อยู่ยากกันทีนี้อาศัยว่าคนดีมันมีเยอะ คนที่ไม่ดีมันก็คงมีบ้าง แต่ก็ยังคุมดูแลกันได้อยู่ นะดูแลรักษากันได้เยียวยากันได้อยู่ ถ้าหากอันไหนมันมันมากไปเดี๋ยวเขาก็จัดการ อย่างกับประเทศอะไรล่ะประเทศเวียดนามนะเขาประหารในเรื่องของไอ้ยาเสพติดอย่างยี่สิบเอ็ดคนประหารทีเดียวก็หมดเลยโยม <laughs> รวมๆแล้วประหารทีเดียวกันหมดเลย ปีสองปีมารวมกันทีเดียวโอ้ไม่ใช่บ้านทับบ้านเรานี่ไม่ได้เลยนะโยม ไม่ได้สิทธิมนุษยชนประหารไม่ได้ <laughs> มันไม่ได้โอ้ยไอ้คนมันทำไม่ดีก็ถึงได้ ลงโทษประหารชีวิตอะนะพวกเราเนี่ยไม่ได้ทำอย่างนั้นเราจะไปกลัวอะไรเล่า นะ เราจะไปกลัวทำไมเขาประหารชีวิตก็ประหารคนที่มันไม่ดีกำจัดในสิ่งที่ไม่ดีก็ออกเหมือนของที่เน่าเรามีผลไม้เออ อันที่มันเสียนะตัดออกกันไปเอาของดีไว้ ถ้าหากว่าเอาของดีปนกับของไม่ดีมันก็พลอยเสียหมดเลย นะพลอยเสียดูแล้วมันไม่ดีไม่งาม เราจะเห็นอย่างนั้นไหมนะ ว่าเออทำไมเราต้องตัดออกเอาออกเอาของดีไว้เพื่อไม่ให้มันลามเข้าไปไงล่ะ นะไม่ให้มันเน่าต่อ อันนี้ก็เป็นการถ้าเราทำความดีมันก็ต้องดี นะกี่วันกี่เดือนกี่ปี มันก็ดีอยู่แล้วแหละของมันดีอ่ะยังไงจะให้มันเสียมันเป็นไปไม่ได้ไอ้ของเสียแล้วจะให้มันดีเป็นของยากเลยโยม นะเขาบอกว่าคนชั่วทำความดีได้ยาก ไอ้คนทำดีอ่ะ คนดีอ่ะทำความชั่วได้ยากมันก็ตรงกันอย่างนี้แหละท้ายสุดที่เรามาได้กล่าวมากับที่ญาติโยมทั้งหลายได้มาสร้างบุญสร้างกุศลก็ขออนุโมทนานะ เออขออนุโมทนาแล้วที่โยมได้ทำนี้ คนได้ยินก็แล้วแต่เขาก็อนุโมทนาแล้ว อนุโมทนาเขาเรียกว่าบุญที่เกิดจากอนุโมทนาใหม่ เนี่ยขอยินดีกับญาติโยมด้วย อันนี้พวกเราก็แสดงว่าโอ้เราก็ไม่ได้โดดเดี่ยวไม่ได้ทำคนเดียวนะ มีพวกพ้องมีบริวารเนี่ยก็มีความสุขไปอย่างหนึ่งเขามีคนส่วนมากเขาเห็นด้วย มีแต่คนที่ไม่ดีเท่านั้นไม่เห็นด้วยนะทำทำไมเสียเงินเสียทองทำทำไมเอาไว้ใช้ดีกว่า เออก็เป็นแบบนี้แหละโยม มันไม่เหลืออะไรนะไม่มีอะไรเหลือ แต่ก็ ขอญาติโยมทั้งหลายจงมีความสุขทุกท่านทุกคนเทอญ